สวัสดีค่ะนักเรียนที่รักทุกคนมาพบกับคุณครูโสมสุดาเพชรานนท์หรือว่าครูโสมของนักเรียนนั่นเองค่ะคิดถึงกันบ้างไหมคะ คิดถึงคุณครูมาเรียนวิชาภาษาไทยกับคุณครูนะคะวันนี้ก็เป็นรายวิชาภาษาไทยของชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะที่คุณครูนำมาฝากกันในนักเรียนในวันนี้ เรามาเรียนเรื่องมาตราตัวสะกดนะคะช่วงนี้เราเรียนเรื่องมาตราตัวสะกดกันก่อนนะคะหลายคลิปที่ผ่านมาเป็นเรื่องของมาตราตัวสะกดวันนี้เป็นเรื่องของมาตรากกนั่นเองค่ะ นักเรียนคะ นักเรียนเคยฟังเพลงมาตรากกกันบ้างหรือเปล่านะหลายคนที่เรียนกับคุณครูนะคะเคยฟังเพลงมาตรากกมา เดี๋ยวเราไปฟังเพลงมาตรากกนะคะ ก่อนที่จะไปฟังเพลงมาตรากกมาทราบตัวชี้วัดกันก่อนนะคะ ตัวชี้วัดของมาตรากกนั่นก็คือมาตรฐาน 4.1 ตัวชี้วัดป 4/1 ตัวสะกดคำและบอกความหมายของ คำในบริบทต่างๆนะคะ เราไปฟังเพลงกันดีกว่าไหมคะ ให้นักเรียนฝึกร้องเพลงมาตรากกด้วยนะคะ จดมาตรากกนี้ลงในสมุดของเด็กๆด้วยนะคะอย่าลืมนะคะจดเพลงมาตรากกลงในสมุดด้วย เราไปฟังแล้วก็ไปร้องพร้อมๆกับคุณครูดีกว่านะคะคุณครูจะให้นักเรียนได้ร้องเพลงมาตรากกแล้วก็ ร้องไปพร้อมกับคุณครูนะคะพร้อมไหม พร้อมแล้วไปเลยดีกว่านะคะ พร้อมค่ะ พร้อมกับคุณครูนะคะ
มาตราแม่กกมาตราแม่กก ไก่ไข่ควายไก่ไข่ควายคอระฆังตีดังกังวานคอระฆังตีดังกังวานสรานสุขใจสรานสุขใจโยกเยกเลขหกโยกเยกเลขหก เมโกรกโชกเมโกรกโชกล้วนสะกดด้วยแม่กกล้วนสะกดด้วยแม่กก มีสี่ตัวมีสี่ตัว
อีกเที่ยวนะคะ
มาตราแม่กกมาตราแม่ก ไก่ไข่ควายไก่ไข่ควายคอระฆังตีดังกังวานคอระฆังตีดังกังวานสรานสุขใจสรานสุขใจโยกเยกเลขหกโยกเยกเลขหก แม่โครกโชกแม่โครกโชกล้วนสะกดด้วยแม่กกล้วนสะกดด้วยแม่กก มีสี่ตัว มีสี่ตัว
มี4ตัวนะคะ เพลงมาตรากกนะคะนักเรียนค่ะก็ไป ทำลงสมุดนะคะจดลงในสมุดของนักเรียนด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะจดลงสมุดด้วยค่ะ นักเรียนคะมาอ่านบทกลอน มาตรากกหรือว่าแม่กก พร้อมกับคุณครูตรงนี้นะคะก่อนที่จะไปอ่านให้นักเรียนจดบทกลอนนี้ลงในสมุดของนักเรียนทุกคนและอย่าลืมขีดเส้นใต้คำที่สะกดด้วยมาตรากกด้วยนะคะ ตัวพยัญชนะต้นไม่เอานะคะ เอาแต่เฉพาะมาตรากกเท่านั้นนะคะ พยัญชนะ ตัวสะกดเท่านั้นค่ะ ไปอ่านพร้อมๆกับคุณครูเลยดีกว่านะคะ นกแสกนกกระสา แกลกแกลกมาเวลาดึก น้ำมากแลน้ำลึก แลน้ำหมึกแลน้ำหมาก ปลาอุก ปลาดุกดัก แลปักหลัก แลคลกสาก ชักเสาเอาเชือกลาก จะผูกจากให้จักตอก ปลูกกี่ไว้ทอหูก ลูกมะดูกลูกมะกอก ไม้แตกให้ใส่ปลอกไม้กระบอกแลดอกบุก นกมีปากแลมีปีก ผ่าไม้ซีกให้แตกหัก ไปปะพวกที่รักได้รู้จักทักเรียกเขา เด็กๆดูกระจกอย่าให้ตกมักจักแตก ปลูกเผือกผักถากหญ้าแพรก หญ้าคาแฝกอย่าให้รก อ่านแล้วอย่าลืม จด ลงในสมุดของนักเรียนด้วยนะคะแล้วก็ขีดเส้นใต้คำที่สะกดด้วยมาตรา กกด้วยนะคะ จากใบความรู้นี้นะคะ มาตรากก จะบอก นักเรียนนะคะ ให้ทราบว่ามาตรากกนั้นมีตัวสะกดกี่ตัวคะ จากเพลงที่เราเรียนไป 4 ตัวนะคะ ไก่ไข่ควายระฆังนั่นเองค่ะ ตัวอย่างคำนะคะ ตรงนี้ตรงมาตราก็คือกอไก่นะคะ ตัวสะกดเป็นกอไก่ แต่ถ้าไม่ตรงมาตรานั้นมีขอไข่คอควายคอระฆังอ่ะมาดูคำที่ตรงมาตรากันก่อนนะคะ คือสะกดด้วยกอไก่ เช่นคำว่า ปาก รัก แลก ผูก หมวก บอก ช็อก สุก ก๊อก จิก แล้วมาดูคำที่ไม่ตรงมาตราค่ะ มีคำไหนบ้างนะคะ ดูค่ะ เลข สมัคร โชค พัก เมฆ วัก วิหก สุนัข อัคคี ประโยค คุณครูมีคลิปวิดีโอให้นักเรียนได้ดูได้ชมนะคะ ขอบคุณพี่ไทยด้วยนะคะ ที่มอบคลิปวิดีโอดีๆ มาให้กับนักเรียนไป ฟังกันเลยนะคะ นักเรียนจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะ
หรรษาภาษาไทยโดยพี่ไทยขอรับ สวัสดีขอรับ วันนี้พี่ไทยกับกระดานวิเศษจะพาน้องๆไปหรรษากับมาตราตัวสะกดอีกครั้ง แต่ก่อนอื่นมาฟังเพลงนี้กันเลย เพลงแม่กกขอรับ มาตราแม่กก มาตราแม่กก ไก่ไข่ควาย ไก่ไข่ควาย คอระฆังตีดังกังวาน คอระฆังตีดังกังวาน สรานสุขใจ สรานสุขใจ โยกเยกเลขหกโยกเยกเลขหก เมฆโรคโชค เมฆโรคโชคล้วนสะกดด้วยแม่กกล้วนสะกดด้วยแม่กก มีสี่ตัว มีสี่ตัว ใช่แล้วขอรับน้องๆ เราจะหรรษาภาษาไทยกันเรื่อง มาตราตัวสะกดแม่กก มาตราตัวสะกดแม่กกก็คือคำที่มีกอไก่ ขอไข่ คอควาย และคอระฆังเป็นตัวสะกด จำให้ดีนะขอรับกอไก่ ขอไข่ คอควาย และคอระฆังเป็นตัวสะกดของแม่กก อ้อ และก็ต้องอ่านออกเสียงกอไก่สะกด กระดานวิเศษให้พวกเราดูตัวอย่างคำแล้วขอรับ เริ่มจากคำที่กอไก่สะกด เช่นคำว่า ปาก นัก รัก เรียก และเผือก ขอไข่สะกด เช่น สุข เลข และมุก มาดูคำที่คอควายสะกดบ้างนะขอรับ โรค ภาค ยุค วิหก สุดท้ายคือคำที่คอระฆังสะกด ตัวอย่างเช่นคำว่า เมฆนั่นเองขอรับ กระดานวิเศษชวนพวกเราฝึกอ่านแล้วขอรับน้องๆ มาขอรับ เราจะได้ฝึกอ่านคำที่เป็นมาตราตัวสะกดแม่กก ซึ่งเป็นคำที่กอไก่สะกดด้วยกัน คำแรก ปาก ตาก ทาก ราก ยาก ลูก ผูก แจก แขก แลก ฉีก ปีก ตึก ลึก นึก ตอก ปอก ศอก ลอก เอก มาลองอ่านคำที่มีสองพยางค์กันบ้าง อย่าลืมสังเกตตัวสะกดกอไก่ด้วยนะขอรับ ปากกา ตากผ้า รากไม้ แจกลูก แลกของ ตึกสูง ลำบาก และคำว่า ผูกผ้า อ่านคำไปตั้งเยอะแล้ว ลองผลัดกันบอกความหมายกับเพื่อนๆดูนะขอรับ วันนี้พี่ไทยกับกระดานวิเศษอำลาน้องๆแล้ว สวัสดีขอรับ
เด็กๆดูคลิปวิดีโอกันไปแล้วนะคะ ไม่ทราบว่า เข้าใจมากยิ่งขึ้นหรือเปล่า น่าจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ เมื่อเราเข้าใจมากยิ่งขึ้น คุณครูสรุปได้ว่ามาตรากกนั้นสะกดด้วย ตัวสี่ตัวนะคะ ไก่ไข่ควายระฆังนั่นเองนะคะ นั่นคือหลักการจำค่ะ และในช่วงนี้ให้นักเรียนได้ไปทำแบบทดสอบค่ะ มาดู แบบทดสอบนะคะ มีจุดประสงค์ว่าเติมคำที่ใช้ในมาตรากกได้ถูกต้องค่ะ คำชี้แจงให้นักเรียนเติมคำที่ใช้มาตรากก ที่กำหนดลงในช่องว่างนะคะ มีในกรอบสี่เหลี่ยมที่คุณครูนำมาให้นักเรียนนะคะ เอาคำพวกนี้มาใส่ใน ข้อความตรงนี้นะคะ10ข้อค่ะ สลาก เมฆ โรค พญานาค ยุคสมัย พัก หกล้ม โบกมือ หูหนวก พงกหัวนะคะ เรามา ดูข้อ1นะคะ ข้อ1นักการเมืองตั้งอะไรเอ่ยจุดจุดจุดรวมกลุ่มเตรียมการเลือกตั้งจะเอาคำไหนมาใส่ตรงนี้นะคะ ข้อ2เด็กเล็กๆต้องระวัง จุดจุดจุดเมื่อน้ำ หก ลื่นนะคะ เอาคำไหนมาใส่ค่ะ ข้อ3คนที่เป็นจุดจุดจุดต้องไปโรงพยาบาล ข้อ4วันนี้ฝนตกมีอะไรเอ่ยเต็มท้องฟ้า ข้อ 5 นางงามจุดจุดจุดคำไหนคะ เมื่อได้รับตำแหน่ง ข้อ 6 เขาจุดจุดจุด รับปากว่าจะไปตามคำเชิญจะเอาคำไหนมาใส่นะคะนักเรียนเลือกดูค่ะ ข้อ 7 คนที่มีอายุมากมักจะ จุดจุดจุดทุกคน จะเอาคำไหนนะมาใส่ ข้อ 8 เด็กวัยรุ่นต้องแต่งตัวตามจุดจุดจุดกันมากมากทุกวันนี้ ข้อ 9 คนรวยชอบซื้ออะไรคะจุดจุดจุดออมสินเพื่อหวังรางวัลใหญ่ เอาคำอะไรมาใส่นะคะ ข้อ 10 ละครเรื่องนาคีมีจุดจุดจุดตัวใหญ่ เอาคำพวกนี้มาใส่ในตรงนี้นะคะ นี่เล่มนี้นะคะเราจะได้ฝึกกันในช่วงที่เราเจอกันนะคะเป็นนวัตกรรมที่คุณครูสร้างมาให้นักเรียนได้ฝึกทำแบบฝึกทักษะพัฒนาทักษะการอ่านและการเขียนนะคะมาตราตัวสะกดสำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นั่นเองค่ะเราเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะที่โรงเรียนค่ะ สำหรับวันนี้นะคะนักเรียนก็คงเข้าใจกันบ้างอย่าลืมไปทบทวนนะคะว่าเรื่องราวที่เราเรียนไปมีเรื่องอะไรบ้างและอย่าลืมทำแบบฝึกหัดลงในสมุดด้วยนะคะเจอกับคุณครูโสมได้ใหม่ใน คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ต้องบอกว่าสวัสดีค่ะโชคดีค่ะนักเรียนสวัสดีจ้า